สบายดีพี่น้อง กำลังย่างเนื้อไก่กับเนื้อเป็ด
เขาละกักเบิดอะครับ เขาไว้กัน โอ้โห
สิเตรียมข้าวพี่น้องเอ้ย สิอันปิ้งไก่ สิตำแจ่ว ไปส่งข้าวอันญาติบ่าวใจพี่น้อง เพิ่นมากักโตในศูนย์นี่ เพิ่นทำงานนำกันกับสาวซุยอยู่ไทยหั้นแหล้ว ที่สาวซุยเว้าตอนนั้นแหล้วพี่น้อง เพิ่นลงมาแล้ว แต่ว่าเมียเพิ่นน่ะติดโควิด ยังรักษาโตอยู่สวรรค์พุ้น ยังบ่ทันลงมา ลงมาแต่ผัวเพิ่น ก็เลยสิไปส่งข้าวเพิ่นน่ะ ให้บ่าวใจไปส่ง สิย่างไก่ตำแจ่วให้ก่อน เอาข้าวไปส่งให้เพิ่น กำลังเริ่มจะสุกแล้ว เนื้อกำลังเหลือง บ่าวใจไปเป็นคนไปส่ง เดี๋ยวสิตำแจ่วให้ ส่งก็มีบ่อนส่งดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าไปเทิงโตกันดอก เพราะว่าก็มีเจ้าหน้าที่ยามอยู่ ส่งในเขตของเฮาแหละ ลงไว้ในโต๊ะก็เข้ามาเอง
ลบไว้แต่ว่าฟ้ามันขึ้นลบ
เอาบ่ไหวเด้อหญ้า
เก่าบ่หลายเลยนะ ให้หลายแต่กกบกให้เดียวนี่แต่เก่า
น้อยๆ เนาะ
เฮาก็มาปิ้งปลาตองต่อ แม่นปลานางพี่น้อง ปลานางกับปลาขาว บ่าวใจตำแจ่ว เกลือใส่ แป้งนัวใส่ ตำมันแหลกจะเอาพวกบัวใส่
ชุบบ่เผา
บ่ บ่เผาก็ยัง กินข้าวบ่พ่อ กินแล้วได้ฮะ ปิ้งสุกเลยนะ
เอาลุกใส่ถุงยางแล้ว
อย่าเพิ่ง ตำแจ่วตำจูแล้วก่อน
เอาไว้ นี่เอาไว้ เอาไว้
มาให้พ่อป้อนไหมลูก
มือบ่ต้องไป เอาที่นั่นบ่ ฮะ อ้าว อ้าปากบ่ได้ อ้าว ยังบ่ได้ครับคุณน่ะ ฮะ
น้องอีพาจักรยานเต้นพี่น้องเอ้ย ตีลังกา พาจักร <laughs> พารถถีบล้ม ก็สิลงหน้าและปากยังมีแต่ขี้ดิน
อ้าว ปากคือถึงดินเดี๋ยวลงทางขางน่ะ
มาจังว่าปากจังมาสอดเลือดย้อยยำยางมา
สวัสดีป้าลุงไหม
บ่หาปากบักหลานลูกแง่งกันด้วย นี่ทั้งเทิงนี่ มีแต่ห้อยบาด อาย อาย มือก็จนคูนิ้ว หน้าผากกะโปมาเมื่อวานนี่ เพิ่นเจ็บติ ก้มหน้าโกโซโกโซ เฮาก็บ่จักว่าเพิ่นพารถล้ม บักอีไปไสวะ บักอีไปไสวะ เพิ่นก้มหน้ากูจูกูจู เอาเงยหน้าขึ้นมา เพิ่นเลือดย้อยยำยางอยู่ เฮ้ย
เรื่องมาอาบน้ำให้บ่
เออ ขี้ดินก็เต็มปากอะหยะอยู่ มาแต่เล่นนำน้องอาเต้
บ่
คือบ่ใส่คนละข้าง ตำใส่กันเลยบ่
ใส่กันเลย
จะใส่ยังน้ำหัวกระเทียมบ่
หอม
เอาละ
เอาตอนมันบ่
น้ำ ให้สิเอาตอน
เอาตอนไปจับ
เอาน้ำ เอาลง เบิดนั่นแล้ว นอน นอนตายนี่ นี่ตัวหนึ่ง
เบิดได้
นี่พี่น้อง
มันคืออะไรครับ
ไก่อยากสุกแล้ว
ดีไว้
มันก็ต้องซื้อบ้านเขาแยก
กำลังแต่ง ปลาแดกก็เอาตอนปลายังใส่ให้อัน
เออไปแล้ว
เอาให้เบิ่งปลาแดกเพิ่นมาเบิ่งหนังมือเจ้าของพี่น้องเอ้ยกล้องก็ได้ แจ่วปลาแดก นี่แหละคือแจ่วปลาแดก เอาถ้วย เออ เออ
เกลือเกลือ
<laughs> มะเขือกะแตงเอาโคกไปล้างก่อนเด้อ
เอา
แน่
มีหยังพอกินก็มีหยังหลายเนาะ
มีปิ้งไก่เนาะกับปลาตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จำ รักคือปลาแจ่วกับปลาแดก
<laughs> ไป
เขาประตูใหญ่มันไหน
เขาประตูใหญ่กับป้าโดนแล้วเจ้า
เออเขาดูหน่อยแล้วล่างมือเขาดูเจียวเขาสั่ง
น้ำ <laughs> น้ำอีก <laughs>
เกลือเบิด
โอ้ย
ทั้งเขาทั้งน้ำอันนั้นเจ้าเขาไปซีพี่น้องเอ้ย2 4ไปซี6สอบ ไปซีมาเวียน
เขายังเผื่อทั่วไปบ่หาออกมาเด้อ
เครื่องนะก็บอกล่าว่าบ่เอาหยังออกมาจากอันเอาเวียนโลดกินจนกว่า สิเซากักโต ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ย่างไปสิ
เจ้าก็บอกเฮ้ยมันกลุ่มตอนเที่ยงเด้อเฮ้ยว่าสิ
ย่างเหาะ
<laughs>
ไปเห็นกัน
ไป เดี๋ยวสิมาถ่าจอบถ่ายขางทางนี้บ่ไปนำได้พี่น้องเอ้ยย้าน เมื่อคืนเขาเจ้าก็เอามาเพิ่มอีกเมื่อคืนนี่ก็ บ่เขาเจ้ากักโตผู้ใดผู้โรงเรียนตอนนั้นก็มีมาเพิ่มมาได้พี่น้องเอ้ย ญาติเบาใจหั่นแหละ <laughs> ไปหาไสเลย เขาเจ้าก็บ่ค่อยออกมาย่างเพ่นพ่านดอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเจ้าบ่ให้ออกมาใกล้เขตทางนี้เด้มันก็มีเสือกพรางเขาเจ้าอ้อมเวียน <laughs> บ่เคยไปส่งเขาจักเทื่อเบาใจก็เอาไว้ทางใดเนาะว่าซั่น มาแล้วบ่ เพิ่นมาเอาเลย ย่างยอดๆ มาเอาเลย หาได้ปิ้งไก่เด้อลุงค่ะ ไปไหค่ะ เออ เออ บ่ได้มากะย่าง <laughs> น้ำก็แม่น เอานี่
ล้างมาฉีดเพื่อ โอ้ย บ่ได้จับเลย บายแม่น
ล้างมือ
เดี๋ยวจะได้กินข้าวล้างมือ
<laughs> เมียผัดบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย เมียผัดอันติดโควิด เขาเจ้าแยกมาแต่ผัว พี่น้องเพิ่นกะพู้นแหละ อยู่บ้านบ่าวใจพู้น มันกะไกลเติบ บ่าวใจก็เลยไปส่งให้แทน ก็เฮาก็เคยอยู่เคยกินนำกันเนาะ แต่คราวอยู่กรุงเทพฯ ก็เด้ คือเห็นความดีกันแล้วก็ส่งยื่นกัน มาอยู่ในใกล้ๆ เนาะ ยามจำเป็น ยามฉุกเฉิน เมียเพิ่นยังติดโควิดอยู่สวรรค์ ยังกักโตอยู่ เมียเพิ่นผัดเจอบ่ได้แล้วเสือลงมา มันยังมีเชื้อพี่น้องเอ้ย รอจนกว่าเชื้อเบิดพู้นแหละ เขาเจ้าจั่งสิให้ลงมา มาอยู่ในนี่ก็ 14 วัน อันลุงนี่นี่ก็พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สบายดีพี่น้อง